คุณผู้ชมมาที่คดีนี้กันต่อเมื่อวานเราเพิ่งนำเสนอกันไปยังจำกันได้ไหมที่หลายคนตั้งคำถามถึงการเสียชีวิตของน้องอายุสองขวบสิบเดือนที่จังหวัดระยองที่พบศพอยู่ริมถนนน่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ที่สภาพบาดแผลคือหลายคนก็ตั้งคำถามกันเลยว่า
อืม
มันดูไม่ปกติ
อืม
ทั้งหูขาดบาดแผลที่มันมีร่องรอยของการเหมือนแบบ
ทั้งศีรษะเปิดอะ
ถูกทำร้ายร่างกายด้วย
ค่ะ
อืม
ทีเนี้ยคือกระดูกมันก็ไม่ได้แตกหักไงหลายคนก็เลยตั้งคำถามว่าอ้าวจริงๆแล้วเนี่ยเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่คุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้พาไปดูกันอย่างละเอียดครับว่าภาพเหตุการณ์ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เนี่ยมันเป็นยังไงคุณผู้ชม
ค่ะ
นี่คุณผู้ชมเป็นภาพกล้องวงจรปิดวงกลมสีแดงๆนี่คือน้องอายุสองขวบสิบเดือนนะตัวยังเล็กอยู่เลย
ค่ะ
หัวเหมือนเลยย่ามานิดเดียวอะ
อืม
เนี่ยล่าสุดทางร้านอาหารคุณผู้ชมออกมายืนยันพ่อเด็กไม่ได้นำเด็กมาฝากแต่เด็กชอบมาเล่นที่ร้านแล้วก็ขอข้าวกินเป็นประจำขณะที่ชาวบ้านเคยพบเด็กเดินเล่นที่ริมถนนคนเดียวเนี่ยบ่อยครั้งเลย
อ้อ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพนะคุณผู้ชมเวลาประมาณห้าทุ่มสิบสองนาทีของวันที่สิบสามพฤศจิกายนจับภาพเด็กชายซึ่งตอนนั้นยังสวมเสื้อผ้าสวมกางเกงอยู่เดินออกมาจากบ้านในสวนยางมาคนเดียวอย่างนี้พร้อมกับถือรถของเล่นมาด้วยเด็กชายเดินผ่านศาลพระภูมิครับเดินมายืนหยุดอยู่ที่ริมถนนวนเวียนไปมาประมาณ สามถึงห้า นาทีประมาณนั้นจากนั้นก็เดินลัดเลาะเข้าไปในพงหญ้าริมถนนสายสามหกเพียงคนเดียวซึ่งกล้องวงจรปิดจับภาพได้เพียงเท่านี้ครับจากนั้นคุณผู้ชมวันที่สิบสี่พฤศจิกายนช่วงเย็นพ่อไปพบเด็กนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตในพงหญ้าริมถนนห่างจากบ้านไปเนี่ยห้าร้อยเมตรสภาพเสื้อผ้าถูกถอดออกทั้งหมดแล้ว
อืม
และก็มีบาดแผลเต็มตัวอย่างที่เรานำเสนอกันไป
ค่ะ
ซึ่งพ่อเองก็ยังให้สัมภาษณ์ว่าลูกไม่น่าจะถูกสุนัขกัดหรือถูกรถชนเสียชีวิตครับผู้สื่อข่าวของเราไปพูดคุยกับร้านอาหารคุณผู้ชมที่พ่ออ้างว่าเอาลูกชายเนี่ยมาฝากเอาไว้
ค่ะ
ผู้จัดการร้านอาหารแล้วก็กุ๊กประจำร้านยืนยันนะครับว่าพ่อไม่เคยพาเด็กมาฝากเลี้ยงเลยเพียงแต่ว่าช่วยดูแลในช่วงที่พบว่าเด็กเนี่ยอยู่คนเดียวอยู่เพียงลำพังแล้วก็ให้ข้าวให้ขนมกินครับ
ผมคิดอย่างเดียวว่ากลัวอุบัติเหตุเพราะว่าน้อง มันเคยมีแบบเนี้ยมาหลายครั้งครับ
ครับ
เนี่ยเชี่ยวเชี่ยวกับหกล้อสิบล้อเป็นประมาณประมาณนี้ครับ
หกล้อก็มีเหรอ
มีครับก็เดินเชียวเชียวประมาณประมาณเนี้ย บางทีเราเผลอเราทำงานทำอะไรนี่เขาก็ตามภาษาเขาเพราะว่าพอเขาปล่อย
คิดอย่างอื่นไหม
คิดคิดอยู่หน่อยๆแต่ว่าพูดไม่ได้ครับ
อ่าซึ่งเจ้าของร้านอาหารเนี่ยเออ
คือ อืม คือเขาคิดเนาะ แต่เขาพูดออกมาไม่ได้อะ มันเป็นการปรักปรำ เดี๋ยวไปหมิ่นประมาทอีกอะนะ
อ่าใช่อันนี้มันก็ต้องรอเรื่องของหลักฐานยืนยันเนาะ
เออ ค่ะ
ซึ่งทางเจ้าของร้านก็บอกว่าเชื่อว่าเกิดอุบัติเหตุกับเด็กครับเพราะว่ากลางคืนถนนเส้นนี้มืดมากเด็กมีรูปร่างเล็กคือตัวนิดเดียวคุณผู้ชมสองขวบกว่าเอง
ค่ะ
ยังเดินไม่แข็งเลยอะ
และสวมเสื้อผ้าสีเข้มไง
ค่ะ
อาจจะทำให้สังเกตเห็นในเวลากลางคืนได้ยากส่วนสุนัขในพื้นที่เขาบอกว่าไม่ดุร้ายแล้วก็ไม่เคยกัดใคร อ่ะส่วนทางด้านชาวบ้านหลายรายที่เคยพบเห็นเด็กที่อยู่คนเดียวเนี่ยหรือว่าเดินออกมาเล่นริมถนนโดยที่ไม่มีผู้ดูแลตั้งข้อสังเกตครับว่าถ้าเกิดเด็กถูกชนจริงเนี่ยก็ต้องมีคนเห็นบ้างเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยถนนมีรถผ่านอยู่ตลอดแต่เนี่ยมันไม่มีใครเห็นเลยไง
เออ
ก็เลยรู้สึกว่าผิดปกติหรือเปล่าอย่างนี้
อาจจะต้องมีเสียงหน่อยไหม
อืม
หรือว่าถ้ารถชนจริง ๆ มันต้อง
อ่ะคันที่ตามหลังมาหรือว่าก่อนหน้า
ต้องมีต้องมีพยานหลักฐาน ต้องมีคนเห็นบ้างอะ
ใช่แต่ว่ารถผ่านตลอดเขาก็บอกว่าไม่มีใครเห็นนะครับซึ่งขณะนี้คุณผู้ชมตำรวจก็กำลังสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องทั้งคนในพื้นที่แล้วก็ผู้ที่พบศพเป็นกลุ่มแรกคุณผู้ชมโดยต้องรอผลชันสูตรจากแพทย์เพื่อยืนยันก่อนว่าบาดแผลบาดแผลเนี่ยมันเกิดจากอุบัติเหตุหรือเปล่า
อืม
สัตว์กัดแทะหรือเปล่าหรือว่าเกิดจากการทำร้ายร่างกายแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อนำไปสู่การสรุปสำนวนคดีต่อไปนะครับ
อืม ก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะ
อืม
มันก็มีข้อมูลหลากหลายอะ บางคนก็บอกว่าพ่อเองจริงๆก็มีพฤติกรรมที่ชอบสูบกัญชา
อ่า
ดื่มน้ำกระท่อมบ้างอะไรแบบนี้เนี่ยนะ
รวมไปถึงตอนที่พ่อไปพบเด็กเนี่ยเออมีคนเห็นบอกว่าอ่ะเนี่ยพ่อเอาเด็กกลับบ้านไปล้างเนื้อล้างตัว
อืม เออ เนี่ยแหละอันนี้แหละเป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนมองว่ามันเป็นพิรุธใหญ่ๆ
ค่ะ
อืม
เลยแหละว่าทำไมไม่แจ้งตำรวจก่อน แจ้งชาวบ้านก็ได้นะ
อืม
เออ ทำไมถึงจะต้องไปล้างตัวให้กับลูกก่อนด้วยนะที่ลูกเสียชีวิตไปแล้ว
อืม
อืมนะคะ
นะคะ
อ้าว ก็เดี๋ยวรอตำรวจเขาสรุปสำนวนคดีกันอีกครั้งหนึ่งนะคุณผู้ชม
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ